ประเทศสเปนคุมกำเนิดยุงลาย45,000ตัวต่อสัปดาห์จากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทำให้เกิดยุงลายระบาดในพื้นที่ของสเปนเป็นจำนวนมากทางแลบหรือว่าห้องทดลองของสเปนได้ทำการคุมกำเนิดยุงลายโดยการมีการเพราะพันุ์ยุงลายจากนั้นเมื่อยุงลายเริ่มตัวโต,วตวเป็นตัวโมง่งก็คัดแยกตัวผู้ออกมานำตัวผู้มาฉายรังสี เพื่อทําหมันจากนั้นก็นําตัวยุงลายที่ทาหมันเสร็จแล้วเนี่ยไปปล่อยสู่ธรรมชาติเพื่อให้เกิดการผสมพันธุ์กับตัวเมียเมื่อตัวผู้เป็นหมันผสมพันธุ์กับตัวเมียก็จะทําให้ไม่มีการขยายพันธุ์กันเกิดขึ้นทําให้ยุงลายลดปริมาณลงอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยทั้งนี้การวิจัยดังกล่าวหรือการพัฒนาดังกล่าวนั้นเคยใช้กับมแมลงวันแล้ว ซึ่งเป็นผลสำเร็จองค์การอนามัยโลกกล่าวเมื่อปี2023ว่าอัตราการเกิดโรคไข้เลือดออกทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น8เท่าคิดเป็นจำนวน4.2ล้านคนซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคแห่งยุโรปทั้งนี้การคุมกำเนิดยุงลายก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดอัตราการเกิดไข้เลือดออกจากยุงลายได้ ทั้งหมดนี้ก็คือนว,วัตรกรรมจากประเทศสเปนนะครับในการจัดการกับดุงลายซึ่งเป็นผลดีที่ต่อสุขภาพของมวลมนุษยชาติอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการไทยคาเมลเทปรีพอร์ตจนจบรายการนะครับทุกท่านสามารถติดตามรายการของไทยคาเมลได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ผมคมสันแทนคำและไทยคาเมลต้องขอกราบขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ